เจอมื้อค่ำกันอีกแล้วทุกคน วันนี้ ทำอะไรนะหยอง อ้าว
วันนี้ ทำ
ไก่คลับแซนด์วิชทุกคนเออ
ไก่ครับแซนด์วิช
ทุกคนก็ดูไปก่อนว่าเรามีอะไรบ้างเนาะ
ครับ
เออ ว่าเราทำยังไง
อือฮึ
แต่ทำบ่อยแหละ
อือฮึ
บ่อยมากเลย นี่ใส่เนยทากระทะหน่อยจ้ะ เดี๋ยวจะย่างไก่
อือฮึ
ไก่หมักไว้แล้ว
ครับ อีนะอีอีอีโอมามา อู้มันน่ากิน กินแค่นี้ก็น่ากินถ้ากินกับข้าว And hide away from the rest of the world.
ยาค่ะ มันจะตาย อ่ะทำไมตาย เล่นไม่เป็นอ่ะเด้ อย่างเล่นไม่เป็น
แป้งมาก
เสียดายมันตก
Jag klarar det, jag klarar det. Jag blandar mamma. Jag blandar det. Upp.
ควันจากไอ้นี่
Ja.
ไม่ใช่ไอ้ลมลมมันเป่าควันมันออกเยอะ
Ja.
ได้แหละ ตักใส่จาน
Ja. Okej, bina jag så nog med.
ของแม่ไอ้นี่มันยังไม่เสร็จหรอก
Nej.
รอก่อน
Okej.
เพราะว่า
Bra.
เดี๋ยวจะปิ้งขนมก่อน
Jag gör det.
เอามาใส่เลย
ผู้ช่วย Thingy.
เพื่อสักวันเธอให้ อภัย ดังเรือใบลงหาทิศทาง แต่ภาระสูงจนเต็มลำ ติดตามไปคงไม่ถึงฝั่ง ดู โอเคจะทุกคนเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วไก่คลับแซนด์วิชเดี๋ยวเรามาทำแซนด์วิชกัน
ครับ Lägg den i stekan där. Nej, andra.
นี่มา
Ja, jag tror det är bättre.
Varför är det inte เกลือ
ซอสเขียว
Mm. แซ่บ
เรียกว่าเขียวกระเทียม
ซอสเขียวกระเทียม
อือฮึ
Varför gjorde jag det här för?
ก็ไม่คิดอะไรอ่ะเนาะ
That was not smart.
Den där kan jag ta.
ก็คือกันนั่นแหละลูกก็กินไปอย่างเอ้ยบางทีมันก็แยกไม่ได้ลองกินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะได้รู้ว่าเออมันเข้ากันทุกอย่างเด้อ
Alltså det var ju det med tomaterna.
ทูโมอ
Bara det var så.
ก็ถามเป็นในนี่นะไปปิดไอ้หน้าต่างหน่อยปะก็ถามเลยทุกครั้งก็ถามเพราะว่าลืมไงใส่ผักนั่นไงไก่ไก่เฟิร์นแค่ไหม
Follow.
ไม่รู้กี่ชิ้นทำมั่วไปหมดแม่
อืม
กี่ชิ้นเนี่ยจำไม่ได้
อืม
เฟิร์นแกแม่
Du står i vägen med ditt tjocka huvud. Fitta,
อะไรอะ อะไร ลูก
I said that he has a big head.
<laughs> ว่าหยองหัวใหญ่เหรอ
You know?
<laughs> หยองหัวใหญ่นะน้องเซลน้องเชลน้องเชลฮีนั่น
Nu tog jag fem tallrikar alltså.
นี่ทุกคน
จ้าทุกคนเสร็จเรียบร้อยจ้าไก่คลับแซนด์วิชเนาะ ดู extra <laughs> มีทั้งหมดหกชิ้นจ้ามีเฟรนช์ฟรายคนละหน่อยนะจ้าทุกคนไปกินข้าวแลงกันจ้า ไปกินข้าวแลงด้วยจ้ะ
Ja.
มากินน้ำกันจ้ากินน้ำกัน
Nej, det tar lite först.
ไปหยิบเลยชิ้นไหนก็หยิบ
Okej. Vilken är godast? Ja, tack så mycket.
Allt.
Eh,
Här stora.
den här såg god ut.
Ta det.
Ska jag ta den där då?
Ja, det tycker jag också. Tog du mitt papper? Ah, okej.
หยิบหยิบหยิบ
Okej.
เลยชิ้นไหนก็เอา
För att man är rolig.
Bro, är du redo? Hjälper dig mamma eller? Nej, från början.
Vänta! Jag är redo. Bim.
Kan du ha en liknande?
Mm. Åh, fy fan.
ไก่สุกหรือเปล่าดูดิ
Jag märker
Jag bryr mig inte.
ฮะยังไม่ได้กินไก่
Jag hade en bit kyckling säkert, den var jättebra.
ไก่อร่อย โอเคใช่ไหม
Ja.
อืม
Ja.
ทุกคน
Ja.
มากินน้ำกันจ้ะ
Sju bitar.
อะไรนะว่าอะไรนะ เจ็ดคำ
เจ็ดคำมันก็หมด คิดว่า
เจ็ดคำหมด
อืม
เออเรื่องของเธอ
Ska jag testa?
กินไปโลด
Över eller under sex bitar?
คัก แน่
Sex bitar tar vi. Över eller under sex bitar?
เอ็กซ์ตร้า ขนมปัง
Vad säger du? Mm. Mm.
อ้าว เฮ็ดแล้วคือเมื่อยคือบ่อยากกินบัดเนี่ย
อืมอะไรไม่อยากกินไม่ทุกกินครึ่งแล้ว
มันอันนี้มันเมื่อยต้องนั่งเซาก่อน
Åh, vad gott det här var. Jag blir lite, typ lite ledsen.
อันกด มันอร่อยทุกคน
Ja, อร่อยมาก
อร่อยอืม กินไปโลด
Ingen chans att det inte träffar min tröja.
Är det en kam?
Det är en kam.
Jag
In. Jag tappar champinjoner och det träffar inte tröjan.
โพดโพดอกเนาะ
Au!
Mm, mm.
เน็บหวีไปโรงเรียนน้ำหนนะ
Det är inte bara jag kan jag säga, mamma.
จริงเหรอ
Det är faktiskt inte bara jag. Det är ganska många.
Vad?
Allt kam.
Ja.
จริงเหรอ วัยรุ่นเขาจะเอาหวีไปโรงเรียนด้วยเหรอลูก
Mm.
ขักเน่เนาะอเล็กไม่เห็นเอาไปเลย
Hon har inget hår att kamma.
Jo. Men jag fixar det på morgonen och då är jag klar.
เป็นเอาหวีไปโรงเรียนนำ
Mhm.
Mamma går på toaletten varje dag och fixar håret.
ทุกคนอันนี้ วันสุดท้ายของของลุงพี่ผม วันสุดท้ายวันนี้
เขาจบเหรอ
ครับนี่
จบแล้วเหรอห้าปีเหรอเขาเรียนห้าปีเหรอ อืม
อืม
ว้าวว้าว
เรียกอ่ะ
เออใกล้จะกินมาเลยทุกคน
นี่ไง แม่ได้สองครับหนึ่ง
ไม่รู้อะไรสองคำ กินครึ่งแล้วอืม
จริงเหรอ อ๋อสองสองคำหมดชิ้นใช่ไหม
อืม อืม
แต่มันแสบดีมั้ย
เหรอ ใช่อร่อย แซ่บอีหลี
อืมอืมอืม
Bacon. I love bacon.
เนี่ย
It's my candles.
Ja, för dig ja. Jag behöver kanske inte så här mycket.
เอ้ย มันอร่อยเพราะซอสหรือว่าเราอร่อยเพราะว่าแม่ทำอร่อยเพราะซอส
มันอร่อยเพราะว่าแม่ทำแต่ว่ามันอร่อยกว่าถ้ากินกับซอส
<laughs>
อืม
อืม
อืม ต้องกินแบบนี้
ต้องกินแบบนี้ อือหือ
หิวข้าวด้วย
แฮ่หิวข้าว กลับมาหิวข้าว
อืม
อือหือ
ถ้ากินแล้วก็อิ่ม
อืม
แล้ว
เร็ว อืม
ทุกคนมีอะไรเล่าให้ทุกคนฟัง จำได้บ่
ล้าง
เอ่ม จำได้บ่ที่ผมบอกเมื่อวาน จะมี
ว่า
สามวันใช่ไหม เมื่อวานวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้จะมีแข่งกันใช่ไหม ในใน ทีม
มีกิจกรรม
กิจกรรม วันนี้วันที่ number วัน number สอง
อืม
วันที่สอง
อืม
เมื่อวานมีแข่งกันสามอย่าง
อืม
ทีม ของผม ชนะ สามอย่าง
ทีมของอเล็กอะเหรอ
Och du gjorde ingenting.
Gjorde allt. Ja. ครับ
ทีมของอเล็กชนะสามเลยเหรอ
อือฮึ
อืม มีกี่คนทีมทีมหนึ่ง
เออรู้ตอนสิบคน
สิบคน
อืม
อืม
ครับ ก็ ดีมาก ครับ
Var det allt du skulle säga?
เดี๋ยว ผมชอบ
ตอนอเล็กแพ้เขาหลอกให้
เอ้า ผมพูด หยุด เอ่อปากมัน moving a lot
ปากมัน moving a lot
a lot like a rat อย่าไปไหนกันอืม
Fel på den här killen.
เอ่อ
ลา
Vad skulle jag säga?
Han glömmer några.
Yes! Jag orkar inte höra.
Jag tror aldrig jag har brukt
Look, no.
Vänta!
Nej, nu är det jag.
La! Jag lever!
I love it.
เอาพูด
ตอนอเล็กตอนอเล็กแพ้เขาโกรธเขาร้องไห้
ฮัลโหล เขาเล่นอูโน่ตะกี้เขาชนะแม่สาม เล่นสี่ครั้งชนะสามแม่ชนะหนึ่งเขาดีใจ
อืมแล้วก็มาเที่ยวมาเล่น ครับ Det var inte igår men för เมื่อก่อนมาดูเล่น En runda มาดูชนะเขาโกรธมาก
เขาเขาแจกไพ่อูโน่เสร็จแล้วเขาก็บอกแม่ว่า มาม่าอีกยุกเสะเขาว่าอย่างนี้ ไหนไอ้ก็ยุกเสะเสีย เขาไม่ให้แม่ยุกเสะเขาว่า แม่ไม่ยุกเสะ ค่ะ
อือฮึ
โอ้ชิ้นที่สอง
Jag måste.
ชิ้นที่สาม
Nej.
นะ
Ja, det var mina ord.
<laughs> ฟัง
พูดอะไร
ฟังอเล็กพอ
กินข้าวเหนียว
Your mouth is moving a lot like a rat.
ว้าวไปทั่ว Förtjänar. Det var allt jag ville säga. Tack för mig. Något.
เหลือชิ้นหนึ่งใครจะเอา
All right. จริงๆอเล็กต้องกิน
จริงๆอเล็กต้องกินอเล็กจะไปแล้วทุกคนอเล็กไปทำกิจกรรม
เขาไม่อิ่มครับ
อืม เขาไม่อิ่มหรอกแม่บอกให้กิน แม่ทำช้าไงวันนี้ ก็ถึงถามว่าแมทธิวเลิกกี่โมงวันเนี้ย
Klockan fyra.
อืม
Mm.
เพราะว่าเดี๋ยวให้อเล็กกินข้าวด้วยวันนี้ก็เลยอ่ะ อืมอเล็กจะไปแล้ว กินได้ชิ้นเดียวเหลือชิ้นหนึ่ง มานี่ สิ
We'll never be worlds apart.
เอาเสื้อเอาเสื้อแม่มาใส่แล้วก็กางเกงมานี่ อันนี้เหลือไอ้
What of you?
ยุคยุคหกศูนย์
ครับ
กางเกงแม่เสื้อแม่
ดูน้องดูน้อง
ยังไม่ได้พูด
หกสิบทองไง มันเป็นธีม
Nej, ingen hade kunnat förbereda mig för det.
มันเป็นธีม
ดูทุกคนดู อ้าว
มาใกล้ๆมันมองไม่เห็น
Jag tänkte på John Lennon direkt. Ja.
โอ้ยmamma jag sätter den fel väg.
Ingen hade kunnat förbereda mig för det här.
Vad? Ja, men jag lägger den i fel väg, mamma.
Kan du, kan du, kan du knäppa en till knapp?
แล้วเอามือไปนี่แล้วก็ไม่เช็ดนะแล้วจะมองเห็นหรือเปล่า อ๋อ
Oh shit vad viktigt de där var.
นี่เหรอไอเสื้อผ้าไอยุคหกศูนย์นะ เออมันก็เข้าอยู่ได้ละ
ขอบคุณครับที่อันนี้ของแม่ทุกคน
ไป <laughs> ไปไป เออ มันเป็นธีม
Ja, jag vet.
อเล็กอเล็กเอาเอา รูป
Vad är det tema då?
เอาลูกเอารูปเอารูปยุคหกศูนย์มาให้น้องดูสิน้องจะหัวเราะ
sextiotal.
เอาไม่ได้ที่มันก็
แล้วแม่บอกให้ทำตั้งนานแล้วตัวเองไม่ทำ แล้วก็บอกว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลา
Mm, men
เอ้ย
mm. Och jag tänker ta för jag är mätt.
อิ่มยัง
Ja, jag kan inte äta mer.
ชิ้นนี้เอาไว้เผื่อกินตอนดึก
Jag har aldrig ätit två bitar tofflor.
โอเคจ้ะทุกคนอิ่มแล้วจ้ะ เอาละขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะเดี๋ยวพอกันไหมนะจ๊ะก็เป็นไก่เอ่อไก่คลับแซนด์วิชที่ทำบ่อยๆเนาะก็อร่อยนะทุกคนลองทำดูจ้า บ๊ายบายทุกคน